ดาราไทยนับร้อย หารุ่นลูกมารับบทแม่เหมาะสมไหม 5 นางเอกดังอายุ 16 แต่รับบทแม่เล่นไม่เนียนหลังคนไม่อิน ควรให้ดารารุ่นใหญ่หรือไม่ 1. แยม มทิรา เริ่มต้นกันที่ดาราสาวสวยอย่างแยม มทิรากันก่อนเลย แล้วกัน ใครที่ยังพอจำได้บ้าง จะทราบดีว่าก่อนที่จะได้รับบทนางเอกเต็มตัว สาวแยมเคยผ่านการสวมบทเป็นคุณแม่มาแล้วในอดีต นั่นก็คือละครเรื่องแรกเรื่องชยเชษฐ์เมื่อปี 2555 โดยรับบทเป็นพระธิดาสุวิชชานางจำปาทอง ภายในเรื่องพระธิดาสุวิชชาก็ได้มีลูกตัวน้อย ตอนนั้นสาวแยมมีอายุแค่ประมาณ 16 ปีเท่านั้น เรียกว่าเป็นแม่ในจอละครตั้งแต่ยังวัยเอ๊าะมากๆ 2. เบนซ์ ปุณยาพร ตอนนั้นทำคนดูตกตะลึงหนักมาก เพราะไม่คิดว่านักแสดงสาวสวยอย่างเบนซ์ ปุณยาพรจะได้รับบทนี้ นั่นคือบทบาทแม่ในละครอกธรณี เรียกว่าเป็นแม่ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นต้นๆ ซึ่งในปี 2548 สาวเบนซ์ได้แสดงเป็นแม่เลี้ยงของนางเอกสาวขวัญอุสามณี ตอนนั้นเบนซ์มีอายุแค่เพียง 19 ปีเท่านั้น แต่ได้สวมบทเป็นคุณแม่ซะแล้ว พอดูไปดูมาต้องยอมรับเลยว่าฝีมือของเธอคนนี้ไม่ธรรมดา ขนาดบทเกินอายุแต่กลับแสดงได้ดีเยี่ยมขนาดนี้เลย ปรบมือรัวๆ 3. ติ๊กกัญญารัตน์สำหรับอดีตนางเอกหน้าหวานที่ตอนนี้ผันตัวเป็นผู้จัดรายการโทรทัศน์อย่างติ๊กกัญญารัตน์พูดถึงละครเรื่องดอกแก้วเมื่อปี 2539 เจ้าตัวสวมบทบาทเป็นกิ่ง ซึ่งเป็นคุณแม่ของนางเอกตลอดกาลอย่างกบสุวนันท์และตอนนั้นเหลือเชื่อจริงๆ เพราะติ๊กนั้นมีอายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้นเองค่ะ ที่สำคัญอายุจริงห่างจากกบสุวนันท์เพียง 2 ปีเท่านั้น โอ้โห แม่ลูกวัยใกล้กันมากๆ นับว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่รับบทคุณแม่ตั้งแต่ยังอ้อแถมเล่นออกมาฝีมือดีไม่น้อย 4. แหม่ม จินตหรา ต่อกันที่แหม่ม จินตหรา สุขพัฒน์เคยรับบทเป็นแม่ของรอนบรรจงสร้างในละครเรื่องสี่แผ่นดิน รับบทคุณหญิงบทมาลัยบำรุงแม่พลอยในปี 2534 ซึ่งตอนนั้นคุณแหม่มอายุเพียง 26 ปี และที่สำคัญอายุน้อยกว่ารอนบรรจงสร้างเสียอีกค่ะ แต่สุดท้ายก็แสดงออกมาได้สมจริงสมจังจนกระทั่งสามารถกวาดรางวัลเมขลาและรางวัลโทรทัศน์ทองคำไปครองจากบทแม่พลอยนั่นเอง 5. แอฟทักษอร นางเอกสาวลุคเรียบร้อยที่ในอดีต 10 ปีที่แล้วได้สวมเล่นเป็นแม่ที่มีลูกโตแล้วในละครเรื่องเมื่อดอกรักบานไว้เมื่อปี 2550 รับบทสายไม้ ตอนนั้นเล่นเป็นแม่ของสาวนุ่นสิริพันธ์เห็นแล้วยอมใจเลย คุณแม่ยังสวยยังสาว คุณแม่ยังสาวยังสวย แต่ลูกโตเป็นสาวสะพรั่งขนาดนี้แล้ว ตอนนั้นแอฟอายุราวๆเกือบ 27 ปีได้ ซึ่งสาวแอฟก็สามารถเล่นออกมาได้สมตัวละครนั้นจริงๆค่ะ